ตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะนะโมตัสสะภควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัะสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิพา สัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตตาสัพพสโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุมเมสัมพ,พุทธชิตตาจะสัจจานิเกรสะพระพุทธชิตตาสัพพสโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพัง สัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพสพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตา จะสัจจานิเกรัสะพระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตตาจะสัจจานิเกรัสะพระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโม,ม มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพโโสคุณวิภาสัมปัตโตนะรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส ổ, คุณวิพาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจสจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส ổ, คุณวิพาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเม สัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุต,ตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโต นะรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนะรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตตาจะสัจจานิเกรัสสะ พระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิ พระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพสโสคุณวิพาสัมปัตโตนะรุตโตมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพสโสคุณวิพา สัมปัตโตนะรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิภาสัมปัตโตนะรุตโมมหาลาพังสัพพสิทธิภวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิ เกรสะพระพุทธชิตาสัพพสโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรสะพระพุทธชิตาสัพพสโสคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพัง สัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุต,ตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโส คุณวิภาสัมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพโสคุณวิพาสัสมปัตโตนรุตโตม,มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตา จสัจจานิเกรัส,สะพระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพระวันตุเมสัมพุทธชิตตาจะสัจจานิเกรัส,สะพระพุทธชิตตาสัพพโสคุณวิพาสัมปัตโตนรุตตโม มหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเมสัมพุทธชิตาจะสัจจานิเกรัสสะพระพุทธชิตาสัพพโศคุณวิภาสัมปัตโตนรุตตโมมหาลาพังสัพพสิทธิพวันตุเม